ผมเลยว่าสูไปเบิ้งสูไปแก้เด้อมานี่ เขาก็สิแก้ครับ
เออ
มานี่คนมาถ่ายรูปก่อนมันช่างคุมงานที่สิบอกว่าติดตรงไหนก็คือติดข้างในนี่จะติดตรงไหนแต่มันไม่ใช่ตรงนี้
ครับ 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 นี่เป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ ที่จริงแล้วพัดลมเนี่ยนะครับจะจะติดด้านข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ห้องแต่งตัวห้อง control แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ส่วนในห้องน้ำและห้อง control ห้องแต่งตัวนั้นติดถูกต้องแล้วนะครับ ท่านปลัดบอกว่าไอ้พวกเอามาทำเนี่ยนะครับยังไม่ได้มาถามช่างคุมงานเลยครับมาถึงก็มาติดติดติดเลยนะครับก็ต้องได้รื้อทำใหม่นะครับ อ๋อจะติดด้านใน แต่แต่ทำไมจึงไปอยู่ด้านนอก
ด้านนอกนี่มันคือผู้รับเหมาสร้างนั่นมามาเมืองมานี่มันติดผิดผมเข่งอันพวกกันสร้างผู้งานตั้งมือเช้านี่
อืมหอประชุมนี้มันงบประมาณเท่าไหร่ครับท่านปลัด
จำไม่ได้
เออ
สันนิบาต
เออ
มานี่พ่อเล่าไปประชุมสันนิบาตเล่ากับว่าในแท่งหนังสือ
เออแต่ว่าเขาเอามาก่อน
มานี่เขามาแล้วเขาก็ติดเลยเดี๋ยวนี้สร้างมาเบิ้งผมเบิ้งหนึ่งแต้มนี่ผมเลยว่าสูไปเบิ้งสูไปแก้เด้อ
แล้ว เออ
มานี่ เขาก็ สิแก้ครับ
เออ
มานี่คนมาถ่ายรูปก่อนมัน
เอองานก็ยังไม่ได้มอบยังไม่ได้นำเขาเพิ่งนำเข้าวัสดุ
คือขอ ครับคือขอเท็จจริงแล้วนะ
เออ ครับ
โดยวิสัย คือในในในอันแบบมันไม่ได้ระบุว่าติดหม่องไหน
ครับ
แบบมันไม่ระบุแต่มันระบุว่ามันมีพัดลมติดภายในอาคาร
จะ เออเออเออ
มานี่มันเป็นดุลพินิจของช่าง
ครับ
คุมงานที่สิบอกว่า
ครับ
ติดตรงไหนก็คือติดข้างในนี่จะติดตรงไหนแต่มันไม่ใช่ตรงนี้แค่นั้นแหละ
ครับ เออ คือ ช่างคุมงานก็ยังไม่ได้คุมพวกนี้เอามามาติดก่อนเลย
ถูก
ช่างก็ยังมาบอกที่ยังไม่บอกอะไรให้เลย
ครับ
แต่ว่าผู้ผู้ผู้รับเหมาก็มาติดก่อนเลยยังไม่ได้ถามช่าง
ใช่ครับ ครับ
คุมงานให้เขามาดูอะไรต่างๆใช่ไหม
แม่นครับ
สุดท้ายก็คือต้อง
คือมันต้องลืมมันติดมันมีอะไรส่งหนังสือปุ๊บ
เออ
นายกก็ไม่อยู่เพราะว่าไปประชุม
ครับ
ยังไม่ได้
เกษียณหนังสือเลย
เกษียณหนังสือผู้รับจ้างเขารีบเขามารีบคือจะมาให้ทำไมยังไงล่ะ
เออ เออ
คือเห็นไปก่อนน่ะ
เออเขาเลยทำไปก่อน
ครับเขาทำไปก่อนแต่เขาไม่ได้ดูว่า
เออเออเออ
โดยวิสัยอ่ะมันก็มันก็ต้องติดข้างในครับ
เออ ครับครับ
คือในในในแบบอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า ติดตรงไหน
ติดในหรือนอกเออ
ติดตรงไหนแต่คำว่าติดตรงไหนคือโดยวิสัยมันต้องติดข้างใน
ครับครับให้ช่างเทศบาลมาดู
ช่างควบคุมงานกับกรรมการตรวจรับงานจ้างเนี่ยเขาจะมากำหนดจุดเพราะว่าใน
ช่างควบคุมงานมาดูอีก เออ
ในแบบเนี่ยเขาบอกว่า เป็นหน้าที่ของช่างควบคุมงานจะเป็นผู้กำหนดจุดให้ติด
เออเออเออครับครับ อ๋อ
แต่มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นครับแต่เขามาติดก่อน
เขาเรียกเข้ามาติดก่อน
เขามา
ช่างก็มารื้อออกแล้วนะครับเพราะว่าติดผิดนะครับท่านปลัดมาบอกแล้วให้รื้อนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ